วันนี้คุณพร้อมหรือยังที่จะเปิดรับพลังแห่งจักรวาล เพราะวันที่ 8 พฤศจิกายน 2025 นี้ ไม่ใช่วันธรรมดาเลย มันคือวันที่พลังแห่งความมั่งคั่ง ความโชคลาภ และการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ กำลังเคลื่อนตัวเข้ามาหาคุณอย่างเงียบงาม แต่ทรงพลังที่สุด ในวันที่จักรวาลส่งสัญญาณ ใจของคนที่เปิดรับจะได้ยินก่อนเสมอ และถ้าคุณกำลังฟังอยู่ตอนนี้ จงรู้ไว้เถอะ นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่คือคำเชื้อเชิญจากพลังแห่งจักรวาลเอง ในวันนี้ วันที่ 8 พฤศจิกายน ปีพุทธศักราช 2568 พลังของจักรวาลได้เคลื่อนไหว เส้นพลังแห่งโชคลาภและความมั่งคั่งเริ่มเปล่งประกาย และผู้ที่เปิดใจพร้อมรับ จะสัมผัสถึงการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ในชีวิต ช่วงเวลานี้ไม่ใช่เพียงแค่วันหนึ่งที่หมุนเวียนตามปฏิทิน แต่เป็นวันที่พลังของจักรวาล เส้นทางของดาว และแรงสั่นสะเทือนแห่งพลังงานบวกกำลังประสานกันอย่างกลมกลืน เพื่อปลุกให้จิตของเราตื่นรู้ เพื่อเปิดทางให้สิ่งดีๆ หลั่งไหลเข้าสู่ชีวิตอย่างไม่คาดคิด พลังในวันนี้เป็นเหมือนกระแสทองคำที่แผ่วเบาแต่ทรงพลัง มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่คุณได้ยินคลิปนี้ในตอนนี้ ทุกสิ่งถูกจัดวางโดยจักรวาลอย่างพอดี เพื่อเตือนใจคุณว่า ความมั่งคั่งไม่ใช่สิ่งที่ต้องวิ่งตาม แต่คือสิ่งที่ถูกดึงดูดด้วยพลังแห่งจิตที่เปิดรับและมั่นคง เมื่อพลังของจักรวาลส่งสัญญาณแห่งความมั่งคั่งลงมา สิ่งที่สำคัญที่สุดไม่ใช่เพียง การขอ แต่คือการพร้อมรับ พร้อมที่จะปล่อยอดีตที่ขวางทาง พร้อมที่จะปลดล็อกความคิดที่เคยจำกัดตัวเอง พร้อมที่จะเชื่อว่าฉันคู่ควรกับความอุดมสมบูรณ์ ในวันที่ 8 พฤศจิกายนนี้ ดาวพฤหัสผู้ให้โชคลาภ ดาวศุกร์ผู้ประทานความมั่งคั่ง และดาวอาทิตย์ผู้เปล่งแสงแห่งพลังชีวิต ต่างส่องประกายอย่างสัมพันธ์กัน เปิดเส้นทางใหม่ของผู้ที่มีจิตตั้งมั่นในความดี และมีความเชื่อในพลังของตนเอง ลองหลับตา สูดลมหายใจลึกๆ แล้วตั้งจิตไว้ที่กลางอก บอกกับตัวเองว่า ฉันพร้อมแล้ว ที่จะรับพลังแห่งความมั่งคั่งจากจักรวาล ความมั่งคั่งไม่ได้หมายถึงเพียงเงินทอง แต่มันคือการมีความสุขในสิ่งที่มี การมีโอกาส การมีคนดีๆเข้ามาในชีวิต และการมีพลังใจที่มั่นคงพอ ที่จะสร้างสิ่งที่ฝันให้เป็นจริงได้ วันนี้พลังแห่งโชคลาภจะเริ่มเคลื่อนไหวในชีวิตของคุณ ไม่ว่าจะเป็นข่าวดีเรื่องงาน รายได้ที่ไม่คาดฝัน โอกาสใหม่ที่ดูเหมือนเล็กแต่กลับยิ่งใหญ่ในระยะยาว หรือแม้แต่แรงบันดาลใจบางอย่างที่ผลักดันให้คุณเริ่มต้นสิ่งใหม่ด้วยพลังเต็มร้อย เพราะจักรวาลไม่ได้ตอบสนองต่อคำขอ แต่ตอบสนองต่อพลังของใจ หากใจของคุณเชื่อมั่นว่า ฉันสมควรได้รับความมั่งคั่ง จักรวาลก็จะสั่นสะเทือนเพื่อนำสิ่งนั้นมาสู่คุณอย่างแน่นอน ลองสังเกตดู คุณอาจเริ่มรู้สึกว่ามีบางสิ่งเปลี่ยนไปในวันนี้ อากาศที่เบาขึ้น ผู้คนที่ยิ้มให้มากขึ้น หรือแม้แต่เหตุการณ์เล็กๆที่ดูเหมือนบังเอิญแต่กลับลงตัวอย่างน่าประหลาด นั่นแหละ คือสัญญาณว่าเส้นพลังแห่งโชคลาภได้เริ่มเคลื่อนไหวแล้ว อย่ารีบสงสัย อย่ารีบปฏิเสธ แต่ให้เปิดใจรับด้วยความสงบ เพราะยิ่งคุณสงบนิ่งเท่าไร พลังแห่งความมั่งคั่งก็ยิ่งชัดเจนมากขึ้นเท่านั้น ความร่ำรวยที่แท้จริง เริ่มจากใจที่รู้คุณค่าของสิ่งที่มี และเปิดรับสิ่งที่กำลังจะมา จงเชื่อว่าในวันนี้ วันที่ 8 พฤศจิกายน จักรวาลได้เปิดประตูแห่งบุญ ประตูแห่งโชคลาภ และประตูแห่งความมั่งคั่งให้กับผู้ที่ตื่นรู้และพร้อมจะรับแสงแห่งความดีเข้ามาในชีวิต เมื่อจักรวาลเปิดประตูแห่งความมั่งคั่ง สิ่งแรกที่เราต้องเข้าใจคือ พลังของใจเราเอง เพราะใจคือแม่เหล็กดึงดูดพลังงาน ใจที่กลัวจะขาด จะดึงดูดความขาดแคลน ใจที่เชื่อในความอุดมสมบูรณ์ จะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาอย่างไม่สิ้นสุด ในวันที่ 8 พฤศจิกายนนี้ พลังของจักรวาลไม่เพียงส่งคลื่นแห่งโชคลาภมา แต่ยังปลุกให้เราตื่นจากการจำกัดตัวเอง ปลดปล่อยจากความคิดลบที่เคยผูกพัน และพาเรากลับมาจำได้ว่า ภายในเรานั้นมีพลังสร้างโลกทั้งใบได้ด้วยความเชื่อเพียงหนึ่งเดียว ความมั่งคั่งไม่ได้เกิดจากการแสวงหาเพียงอย่างเดียว แต่มันเกิดจากการสอดคล้อง เมื่อใจของเราสอดคล้องกับพลังของจักรวาล ทุกสิ่งที่เราเรียกหาก็จะค่อยๆเข้ามาอย่างอ่อนโยน เหมือนคลื่นน้ำที่ซัดเข้าฝั่งโดยไม่ต้องฝืน ลองมองดูรอบตัว สิ่งที่คุณมีอยู่ตอนนี้ ไม่ว่าจะมากหรือน้อย ล้วนสะท้อนพลังความเชื่อในใจคุณ หากคุณเชื่อว่าคุณคู่ควรกับความมั่งคั่ง จักรวาลจะค่อยๆสร้างเส้นทาง โอกาส และคนดีๆที่จะนำคุณไปถึงตรงนั้น แต่ถ้าในใจยังเต็มไปด้วยความกลัว ความไม่มั่นใจ หรือเสียงเล็กๆที่พูดว่า ฉันไม่เก่งพอ ฉันไม่คู่ควร จักรวาลก็จะตอบสนองตามนั้น เพราะจักรวาลไม่แปลความคำพูด มันรับรู้เพียง พลัง ที่คุณส่งออกไปเท่านั้น ดังนั้นวันนี้ เมื่อพลังแห่งโชคลาภกำลังเคลื่อนไหว จงเริ่มจากภายในใจ พูดกับตัวเองเบาๆว่า ฉันสมควรได้รับความมั่งคั่ง ฉันขอบคุณทุกสิ่งที่มีอยู่ในตอนนี้ และฉันพร้อมจะรับสิ่งดีๆที่กำลังจะเข้ามา เมื่อคุณพูดด้วยศรัทธา ใจของคุณจะเริ่มเปิด และเมื่อใจเปิด เส้นทางใหม่ๆจะเริ่มปรากฏขึ้น อาจเป็นคนคนหนึ่งที่คุณบังเอิญเจอ คำพูดหนึ่งที่ปลุกแรงบันดาลใจ หรือแม้แต่ความเงียบในช่วงสั้นๆที่ทำให้คุณเข้าใจสิ่งที่เคยมองข้าม ความมั่งคั่งไม่ใช่เรื่องไกลตัว มันอยู่ในทุกลมหายใจของเรา ในรอยยิ้มของคนรอบข้าง ในความสงบของใจเมื่อเรามีศรัทธา และในพลังของการให้โดยไม่หวังสิ่งตอบแทน เพราะความลับของจักรวาลคือผู้ที่รู้จักให้ด้วยใจบริสุทธิ์ จะได้รับกลับคืนมากกว่าที่เคยคาดคิดเสมอ การให้คือการเปิดช่องพลัง เหมือนเปิดประตูให้สิ่งใหม่ๆไหลเข้ามา และเมื่อประตูแห่งบุญเปิด โชคลาภและความมั่งคั่งก็จะเข้ามาเองโดยไม่ต้องเรียก ในวันนี้หากคุณอยากเปลี่ยนพลังชีวิต ให้เริ่มจากสิ่งเล็กๆที่ทำได้ทันที เช่นตั้งจิตขอบคุณสิ่งที่คุณมีอยู่ แม้เพียงลมหายใจ หรืออาหารจานเล็กๆที่ได้กินในวันนี้ เพราะพลังของความรู้สึกขอบคุณ นั่นแหละ คือคลื่นพลังที่สูงที่สุดในจักรวาล และมันคือแม่เหล็กที่ดึงดูดความมั่งคั่งได้ดีที่สุด ทุกครั้งที่คุณขอบคุณ พลังจักรวาลจะตอบรับ ทุกครั้งที่คุณยิ้มแม้ในวันที่เหนื่อย โชคลาภจะเริ่มหมุนวนกลับมาหาคุณ และทุกครั้งที่คุณเชื่อว่า สิ่งดีๆกำลังมา สิ่งดีๆก็จะเริ่มต้นขึ้นจริงๆ ในค่ำคืนนี้ หากคุณได้มองขึ้นไปบนท้องฟ้า คุณจะเห็นดาวที่เปล่งแสงแรงกว่าทุกคืน นั่นคือพลังแห่งสัญญาณจักรวาลที่กำลังส่องถึงคุณ เตือนให้คุณรู้ว่าความมั่งคั่งกำลังเดินทางมา ไม่ต้องวิ่งตาม ไม่ต้องเร่งหา เพียงตั้งใจในสิ่งที่ทำ มีความสุขในทุกก้าว และรักษาพลังใจให้มั่น เพราะทุกแรงสั่นสะเทือนจากใจคุณในวันนี้ จะสะท้อนกลับมาเป็นผลลัพธ์แห่งความอุดมสมบูรณ์ในวันพรุ่งนี้ และอย่าลืมว่า ความมั่งคั่งไม่ได้หมายถึงแค่สิ่งภายนอก แต่มันคือความรู้สึกเต็มภายในใจ เมื่อคุณไม่ต้องเปรียบเทียบ ไม่ต้องไขว่คว้า แต่ยังคงรู้สึกว่า ฉันมีพอ ฉันมีคุณค่า และฉันคู่ควรกับสิ่งดีๆทั้งหมดในชีวิต จักรวาลไม่ได้เลือกว่าใครจะได้มากหรือได้น้อย แต่มันเลือกตอบสนองต่อผู้ที่เปิดใจพร้อมรับ เพราะเมื่อคุณเปิดใจ พลังงานดีๆจะไหลเข้ามา ทั้งเงินทอง โอกาส และคนที่เข้ามาสนับสนุนในจังหวะที่พอดีที่สุด วันนี้ วันที่ 8 พฤศจิกายน คือวันของการเริ่มต้นใหม่ วันที่พลังแห่งโชคลาภกำลังขยายออกในทุกทิศ และหากคุณตั้งใจฟังด้วยหัวใจ คุณจะรู้ว่าเสียงแห่งจักรวาลกำลังบอกคุณเบาๆว่า ถึงเวลาแล้วถึงเวลาที่ชีวิตของคุณจะเปลี่ยนไปในทางที่มั่งคั่งและอุดมสมบูรณ์ เมื่อจักรวาลเริ่มส่งคลื่นพลังแห่งโชคลาภมา สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการอยู่ในคลื่นความถี่เดียวกันกับมันเพราะจักรวาลไม่ได้ตอบสนองต่อคำพูดที่เราพูดออกมาแต่มันตอบสนองต่อความรู้สึกจริงที่อยู่ในใจเรา หากในใจยังมีความกลัวความสงสัยหรือความรู้สึกขาดแคลนพลังเหล่านั้นจะขวางไม่ให้คลื่นแห่งความมั่งคั่งเข้าถึงคุณได้เต็มที่ แต่เมื่อใจสงบเมื่อใจเริ่มเชื่อเมื่อคุณวางความกลัวลงและเริ่มรู้สึกว่าฉันมีแล้วนั่นคือช่วงเวลาที่พลังจักรวาลจะเริ่มเข้ามาหาคุณอย่างแท้จริง เพราะพลังของจักรวาลไม่ได้แยกคุณออกจากมันแต่รวมคุณเข้าไว้เป็นส่วนหนึ่งของความอุดมสมบูรณ์ทั้งหมด ทุกครั้งที่คุณยิ้มด้วยความรู้สึกขอบคุณคุณกำลังสร้างสะพานพลังระหว่างตัวคุณกับจักรวาล และทุกครั้งที่คุณจินตนาการถึงชีวิตที่คุณต้องการพร้อมรู้สึกว่ามันเกิดขึ้นแล้วพลังงานแห่งความจริงนั้นก็เริ่มก่อตัวในมิติของจักรวาลทันที ลองหลับตาแล้วหายใจเข้าช้าๆลึกๆรู้สึกถึงพลังชีวิตที่เคลื่อนไหวอยู่ในอก พลังนั้นคือพลังจักรวาลในตัวคุณเอง มันไม่เคยห่างไม่เคยหายไปเพียงแต่อยู่ในจิตที่บางครั้งเราลืมมองเห็น ตอนนี้ให้คุณตั้งใจจินตนาการถึงภาพชีวิตที่มั่งคั่ง เห็นตัวเองยืนอยู่ในแสงสีทองแห่งความอุดมสมบูรณ์ เห็นใบหน้าเปื้อนยิ้มของคนรอบข้างเห็นบ้านที่คุณรักเห็นสุขภาพที่แข็งแรงเห็นงานที่คุณทำด้วยใจเปี่ยมสุข และขอให้รู้ว่าภาพเหล่านั้นไม่ใช่ความฝันลมๆแล้งๆแต่คือพลังแห่งความจริงที่กำลังจะปรากฏออกมา เพราะทุกสิ่งในจักรวาลเริ่มจากความคิดและความรู้สึก สิ่งที่คุณรู้สึกซ้ำๆจะกลายเป็นความจริงในไม่ช้า ดังนั้นจงรู้สึกถึงความอุดมสมบูรณ์ในตอนนี้แม้มันยังไม่เกิดขึ้นในรูปธรรม เพราะเมื่อใจรู้สึกว่ามีโลกภายนอกก็จะต้องสั่นสะเทือนตามใจนั้น นี่คือพลังแห่งกฎแรงดึงดูด มันไม่ใช่เรื่องลึกลับแต่คือกฎธรรมชาติของพลังงาน เมื่อคุณส่งพลังบวกออกไปพลังบวกก็จะกลับมาหาคุณ เมื่อคุณให้ความรักความรักก็จะกลับมา เมื่อคุณรู้สึกมั่งคั่งความมั่งคั่งก็จะหลั่งไหลเข้ามา จงเชื่อเถิดว่าวันที่ 8 พฤศจิกายนนี้ ไม่ใช่เพียงวันธรรมดา แต่คือวันที่จักรวาลกำลังขยับเพื่อคุณ เพื่อมอบโอกาส เส้นทาง และแรงบันดาลใจใหม่ๆ ให้คุณเห็นคุณค่าของตัวเองมากกว่าที่เคย หากวันนี้คุณรู้สึกว่าชีวิตยังไม่สมบูรณ์ ขอให้คุณเริ่มเปลี่ยนพลังตั้งแต่ตอนนี้ อย่ามองสิ่งที่ขาด แต่มองสิ่งที่มี อย่าจมอยู่กับความผิดพลาด แต่มองมันเป็นบทเรียนของความเติบโต เพราะความมั่งคั่งที่แท้จริงนั้นไม่ได้มาจากสิ่งของ แต่มาจากการตื่นรู้ เมื่อคุณเริ่มเข้าใจว่าคุณคือผู้สร้างความจริง คุณจะไม่รอให้โชคเข้ามา แต่คุณจะกลายเป็นโชคให้กับชีวิตตัวเอง และเมื่อคุณเริ่มเป็นโชคให้กับผู้อื่น เมื่อคุณยิ้มให้ใคร ช่วยใคร ให้อภัยใคร นั่นแหละคือการเปิดกระแสโชคลาภให้หมุนเวียนกลับมาหาคุณในอีกรูปแบบหนึ่ง เพราะพลังแห่งบุญและพลังแห่งโชคเป็นพลังเดียวกัน ในวันนี้ทุกคำพูดที่คุณพูด ทุกความคิดที่คุณคิด ทุกการกระทำที่คุณทำ ล้วนคือเมล็ดพันธุ์แห่งโชคลาภในอนาคต หากคุณหว่านด้วยศรัทธา คุณจะเก็บเกี่ยวด้วยปาฏิหาริย์ พลังของจักรวาลไม่เคยหลับไหล มันเฝ้าดูทุกการสั่นสะเทือนของใจคุณ และเมื่อใจของคุณสั่นสะเทือนด้วยความรัก ความมั่นใจ และความศรัทธา จักรวาลก็จะขานรับ และเริ่มส่งสิ่งดีๆเข้ามาอย่างต่อเนื่อง อย่าลืมว่า โชคลาภไม่ได้มาเพราะเรารอ แต่มาเพราะเราพร้อม และความพร้อมนั้นไม่ได้อยู่ที่สิ่งของ แต่อยู่ที่ใจที่เปิดรับ วันนี้ วันที่ 8 พฤศจิกายน ขอให้คุณเปิดใจรับพลังแห่งจักรวาลอย่างเต็มที่ เชื่อมั่นในเส้นทางของตน และก้าวต่อไปด้วยความมั่นใจว่า ทุกสิ่งกำลังเคลื่อนไปเพื่อคุณ เพื่อให้คุณได้สัมผัสกับความมั่งคั่งที่แท้จริง ทั้งภายนอกและภายใน เมื่อคุณเดินทางมาถึงตรงนี้ พลังของจักรวาลได้เริ่มโอบล้อมคุณไว้แล้ว คลื่นพลังแห่งโชคลาภกำลังสั่นสะเทือนอยู่รอบๆตัวคุณ และสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในขณะนี้ ไม่ใช่เพียงคำพูดที่ได้ยิน แต่คือพลังงานจริงที่กำลังเชื่อมต่อกับหัวใจของคุณอย่างเงียบงาม ให้คุณนั่งนิ่งๆ หลับตาเบาๆ สูดลมหายใจเข้าช้าๆ แล้วผ่อนออกอย่างนุ่มนวล รู้สึกถึงพลังบางอย่างที่กำลังเคลื่อนไหวอยู่กลางอก พลังนั้นคือจิตแห่งความมั่งคั่ง คือพลังเดียวกันกับจักรวาลที่สร้างดวงดาว สร้างชีวิต และสร้างทุกความอุดมสมบูรณ์ในโลกใบนี้ ตอนนี้ขอให้คุณวางความคิดทั้งหมดลงก่อน ไม่ต้องคิดถึงอดีตไม่ต้องกังวลถึงอนาคต เพียงอยู่กับลมหายใจอยู่กับความรู้สึกของการมีอยู่ เพราะเมื่อใจนิ่งจักรวาลจะเริ่มพูดกับคุณในภาษาของความเงียบ ขอให้คุณท่องในใจเบาๆด้วยความศรัทธาเต็มเปี่ยมว่า ฉันเปิดใจรับพลังแห่งความมั่งคั่ง ฉันพร้อมที่จะรับโชคลาภบุญบารมีและสิ่งดีๆที่จักรวาลมอบให้ ฉันขอบคุณทุกสิ่งที่ฉันมีและขอบคุณทุกสิ่งที่กำลังจะมา ฉันคู่ควรกับความอุดมสมบูรณ์ในทุกมิติของชีวิต เมื่อคำเหล่านี้ถูกเอ่ยออกมาจากใจ พลังของจักรวาลจะเริ่มสะท้อนกลับ เหมือนคลื่นน้ำที่กระทบฝั่งแล้วไหลย้อนกลับมาหาแหล่งกำเนิด และคลื่นพลังนั้นจะพาความมั่งคั่งความสุขและความสำเร็จกลับมาหาคุณอย่างไม่อาจต้านได้ จงจำไว้เสมอว่าคุณไม่ได้อยู่ลำพังในจักรวาลนี้ พลังแห่งบุญที่คุณเคยทำคำพูดดีๆที่คุณเคยมอบให้ใคร และน้ำใจที่คุณเคยหยิบยื่นให้ผู้คนโดยไม่หวังสิ่งตอบแทน สิ่งเหล่านั้นกำลังกลับมาในรูปแบบของพรที่คุณกำลังจะได้รับ ในค่ำคืนนี้พลังแห่งดวงดาวพลังของพระอาทิตย์ที่กำลังพักและพลังของโลกที่หมุนอย่างนิ่งสงบ ทั้งหมดกำลังรวมเป็นหนึ่งเดียวเพื่อส่งพลังให้คุณผู้ที่มีศรัทธาผู้ที่เปิดใจ และผู้ที่พร้อมจะเปลี่ยนชีวิตด้วยพลังแห่งความดี หากในใจคุณเคยรู้สึกเหนื่อยรู้สึกว่าชีวิตยังไม่สมหวัง ขอให้คุณรู้ไว้เถิดว่าไม่มีความเหนื่อยใดสูญเปล่า ทุกความพยายามที่คุณเคยทำทุกน้ำตาที่เคยหลั่ง มันกำลังถูกแปรเปลี่ยนเป็นพลังบุยมหาศาลที่จักรวาลกำลังส่งกลับมาในรูปแบบของโชคของความมั่งคั่งและของโอกาสใหม่ๆเพราะโชคลาภที่แท้จริงไม่ได้มาจากการรอแต่มาจากใจที่ศรัทธาและไม่ยอมแพ้ และในวันนี้วันที่ 8 พฤศจิกายน พลังแห่งจักรวาลได้หมุนเข้าสู่เส้นทางของคุณโดยตรง เพื่อปลุกให้คุณลุกขึ้นและประกาศต่อชีวิตว่าฉันพร้อมแล้วที่จะรับพรแห่งความมั่งคั่ง จากนี้ไปทุกคำพูดของคุณจะมีพลัง ทุกความคิดของคุณจะมีแรงส่ง และทุกการกระทำของคุณจะกลายเป็นพลังสร้างที่เปิดประตูแห่งความสำเร็จให้กว้างขึ้นในทุกวัน คุณจะเริ่มเห็นสัญญาณเล็กๆที่แปลกตาเหตุการณ์ที่เหมือนบังเอิญแต่กลับพอดีอย่างน่าประหลาด คุณจะเริ่มได้ยินข่าวดีหรือพบโอกาสใหม่ที่มาพร้อมรอยยิ้มของใครบางคน และคุณจะรู้ทันทีว่าใช่แล้ว จักรวาลได้ตอบรับคำขอของคุณแล้ว จงใช้พลังแห่งความศรัทธานี้ เดินไปข้างหน้าโดยไม่กลัว ไม่ว่าทางข้างหน้าจะเป็นเช่นไร จักรวาลจะคอยนำทางคุณเสมอ ตราบใดที่ใจคุณยังเปี่ยมด้วยความดี ความซื่อสัตย์ และความกตัญญู พลังแห่งบุญจะหล่อเลี้ยงชีวิตคุณให้มั่งคั่ง ทั้งทางโลกและทางใจ และสุดท้าย ก่อนที่พลังจักรวาลจะเชื่อมเข้ากับใจคุณอย่างสมบูรณ์ ให้คุณกล่าวกับตัวเองเบาๆอีกครั้งว่า ฉันเปิดใจรับทุกสิ่งดีจากจักรวาล ฉันขอให้บุญและพลังแห่งโชคลาภหลั่งไหลเข้ามาในชีวิตฉัน ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป และฉันจะใช้ความมั่งคั่งนี้เพื่อสร้างความดี เพื่อยกระดับใจ และเพื่อส่งต่อแสงแห่งบุญไปสู่โลกใบนี้ เมื่อคุณพูดคำนี้ด้วยใจจริง เส้นพลังแห่งโชคได้เริ่มหมุนแล้ว ชีวิตคุณจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เมื่อฟังมาถึงตรงนี้แล้ว ขอให้คุณรู้ไว้เถิดว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิต ไม่ว่าจะดูเหมือนโชคดีหรือโชคร้าย ล้วนเป็นพลังจากจักรวาลที่กำลังขัดเกลาให้คุณ ตื่นรู้ มากขึ้นในทุกวัน ไม่มีสิ่งใดเกิดขึ้นโดยบังเอิญ ทุกเรื่องราวล้วนมีความหมาย ทุกเส้นทางล้วนมีแสงสว่างรออยู่ที่ปลายทาง วันนี้ขอให้คุณวางใจเบาๆ เปิดหัวใจรับพลังดีจากจักรวาล ให้ความสว่างแห่งสติและความรักในใจคุณแผ่กระจายออกไปทั่วทุกทิศ กลับมาหาตัวคุณเองเป็นพลังแห่งบุญอันยิ่งใหญ่ ขอให้ทุกสิ่งที่คุณปรารถนาที่ตั้งอยู่บนพื้นฐานของความดีและความเมตตา จงสมบูรณ์งอกงามขึ้นในชีวิต ขอให้ความสุขความสงบและความสำเร็จที่แท้จริง ไหลมาสู่คุณอย่างต่อเนื่องเหมือนสายน้ำแห่งบุญที่ไม่มีวันเหือดแห้ง ขอให้จักรวาลเมตตาเปิดประตูแห่งโอกาสใหม่ ให้คุณพบผู้คนดีๆ เรื่องราวดีๆ และเหตุการณ์ที่เกื้อหนุนเส้นทางชีวิต ให้ทุกอุปสรรคคลี่คลายเป็นบทเรียนแห่งแสงสว่าง ให้ทุกความเหนื่อยกลายเป็นแรงบุญผลักดัน ให้ทุกคำภาวนาได้รับการตอบกลับด้วยพลังบริสุทธิ์แห่งธรรม ขอให้ใจคุณเบาสบาย สว่าง และมั่นคงในหนทางแห่งบุญ ขอให้ทุกก้าวเดินของคุณเต็มไปด้วยความหมาย และทุกลมหายใจกลายเป็นการสวดมนต์ที่จักรวาลได้ยิน เจริญพรด้วยเมตตาธรรม ขอให้ชีวิตของคุณตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป มีแต่ความร่มเย็น ความสำเร็จ และความสุขที่ผุดขึ้นจากภายใน ขอให้แสงแห่งบุญส่องทางให้คุณเสมอ และขอให้พลังจักรวาลคุ้มครองคุณตลอดไป